เรื่องกรรมต่างๆเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจ ที่คนเขาทำกันนะ พวกดาราทั้งหลายแหล่เนี่ยพี่ครับ อย่างหลวงพี่ เทศเนี่ยคนก็ติดใจในการเทศเขาได้ความรู้ทั้งหลายแหล่ เพื่อจะ เป็นทางที่จะเข้าพระนิพพานก็มี พวก มีคนมาฟังเยอะคล้ายๆเป็นบริวารของหลวงพี่นะครับ ทีนี้ผมอยากทราบว่าพวกที่ นักร้องดังของโลกเนี่ยอย่างเอลวิส พรีสเลย์เนี่ย
นั่นแหละ
หรือแจ็คสันทำนองเนี่ย
โอ้
หรือเต่าทองทำนองเนี่ย ผมอยากทราบว่าเขาไปทำบุญอะไรมาครับทำไมพรรคพวกเขาเยอะมาฟังกันเยอะทั่วโลก ทำบุญอะไรครับ หรือทำอะไรทั้งหลายในอดีตชาติเนี่ยมันสิ่งที่แปลก พี่ตอบได้ไหมครับ
คนเราจะเป็นที่รักของคนอื่นทำอะไร ถ้าไม่มีเมตตาจะทำอะไร ถ้าเราไม่มีเมตตาใครเขาจะมารักเราหรอหลวงนะ
ครับ
คนเหล่านี้เขาจะมีจิตเมตตา ความที่มีจิตเมตตามีจิตสงสารคนนี่แหละจึงสามารถเป็นที่รักของคน ไอ้เป็นที่รักของคนเนี่ยต่อให้เธอจะเป็นอะไรก็ตามเขาก็รักเธอหมดนั่นแหละ เป็นโจรเขาก็รักเธอ เป็นนักร้องเขาก็รักเธอเป็นพระก็รักเธอเป็นอะไรก็ได้ ผลของความเมตตาของเธอมันไม่ได้เสื่อมจากสิ่งที่เป็นอานิสงส์ของความดีที่เธอเคยทำมา เพียงแต่ว่าเธอจะไปยืนอยู่จุดไหนเท่านั้น แต่ถ้าคนที่ไม่มีเมตตามาเราให้ร้องดีร้องเพราะยังไงแต่เขาใช้ว่าไม่มีเสน่ห์ คำว่าจะพูดอย่างนี้มันไม่มีเสน่ห์ไม่ชวนมองไม่ชวนที่จะ อยากฟังต่อทั้งเสียงเขาก็ดีนะ อะไรก็ดีหมดแต่ไม่ดัง ทำไงก็ไม่มีใครสนใจบางคนเสียงก็ไม่ค่อยเอาไหนเลย แต่กลับเป็นที่รักเป็นที่ชอบใจมีคนชอบใจเยอะแยะมากมายตรงนั้น ไอ้คำว่าชอบใจมันถูกแยกเป็นสองจำพวกนะจำพวกหนึ่งคือเกิดเพราะอาศัยอานิสงส์ของความเมตตาที่เขามีต่อกันและกันมาก่อน อีกจำพวกหนึ่งชอบเพราะตัวเองมีความชอบส่วนตัว ส่วนตัวก็ชอบคนลักษณะแบบนี้ชอบเวลาแบบนี้ชอบอย่างนี้ก็เลยชอบไป อย่างนี้ก็มีคือมันบ้ากูชอบคนบ้าจะบอกเขามันเกิดจากความเมตตามันก็ไม่ทั้งหมดเนี่ย แต่นี่ที่เราเห็นได้บางคนที่เขาโดดเด่นเป็นที่รักเป็นที่ชื่นชมยินดีคือคนเหล่านี้เขาจะมีความเมตตาเป็นที่ตั้ง มันก็เป็นไปได้ทั้งเรื่องของบุญอันเกิดจากจิตที่เต็มไปด้วยความเมตตาและเรื่องของความคิดที่เต็มไปด้วยความชอบใจกับไม่ชอบใจ มีเท่านั้น คนไม่ชอบใจก็ดังได้นะ โดนด่าจนดัง ใครไม่รู้จักก็รู้จัก ใครไม่เคยเห็นก็เคยเห็น ก็ด่าจนดังนะ ถึงบอกว่ากิเลสของเราทุกคนมันมีโดยสภาพธรรมดามันมีเรื่องชอบใจมีเรื่องไม่ชอบใจอะไรมันชอบใจมันเห็นแล้วมันชอบใจมันได้ยินแล้วมันชอบใจมันก็จดจำของมันไว้ เป็นธรรมดามาเจออีกมันก็เป็นอย่างเก่าที่มันเคยเจอมันก็แสดงสิ่งนี้ออกมาเป็นธรรมดายั้งใจไม่ได้ก็ตามกันไปเสียเวลาถือไม่ลงนะ คนถึงจิตสุขจิตสวยจิตสบายจิตไพเราะจิตรูปจิตเสียงจิตกลิ่นจิตรสจิตสัมผัสทำไมมันถึงต้องติดสิ่งเหล่านี้ทั้งๆว่ามันไม่มีอะไรเป็นสาระเป็นแก่นเป็นสาร ลงนะ ก็เพราะมันห้ามใจไม่ได้ ของมันเคยชอบและจะบอกไม่ชอบเอาเหตุผลอะไรไปบอกตัวเองว่าไม่ชอบ มันตอบตัวเองไม่ได้เนี่ยเพราะมันรักไปแล้วมันชอบไปแล้วมันยินดีไปแล้ว ใช่ไหมล่ะอวิชชาจึงเป็นสิ่งที่ถอดถอนไม่ใช่ใครจะถอดถอนมาได้ง่ายๆ ถ้าเรายังไม่รู้เหตุผลในความเป็นจริงว่าสิ่งที่เราชอบมันเป็นของจริงหรือ มันสุขจริงหรือมันมีกับเราจริงๆหรือเราได้มาเป็นของเราจริงๆหรือเปล่า ถ้าเราไม่พิจารณาให้คนอย่างนี้มันไม่มีทางละอวิชชาได้เลย ถูกไหมล่ะหลวงนะมันก็ต้องปล่อยไปตาม กิเลสตัณหาของเราเราชอบแบบนี้เราเจอของชอบเราก็ปล่อยใจชอบแล้ว เหตุผลอื่นไม่ต้องมีใครจะมาคัดค้านยังไงก็ไม่มีทาง ใครจะบอกไอ้นู่นดีกว่าไม่มีทางคิดตามด้วยล่ะ คนถึงนี้มันถูกแบ่งแยกไปตามอะไรตามกำลังของกิเลสตัณหาของคนนั่นแหละเป็นพรรคเป็นพวกเป็นเพื่อนเป็นพ้องกันไปก็ว่ากันไป แยกกันไปธรรมดาแต่ทั้งหมดเหล่านี้ คือคนหลงอยู่ ถ้าเขาไม่มีสรณะที่พึ่งคือไม่ยอม นำความจริงในสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสแล้วเอาถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งเขาไม่มีทางรอดออกมาจาก ไอ้ความมืดมนอยู่อย่างนี้ได้แน่นอน ถึงว่าเราทุกคนเนี่ยเราก็เป็นอย่างที่หลวงนาพูดเคยเป็นมาทั้งหมด จริงไหมล่ะก็เป็นเหมือนกันเด็กเราก็เป็นแล้วก็ชอบเสียงนั่นแล้วก็ชอบสีนี่แล้วก็ชอบเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วก็เคยชอบมาทั้งนั้นแหละ แต่ทำไมตอนนี้เราไม่ได้อยากจะกลับไปคิดอย่างที่เคยคิดอย่างนั้นแล้วล่ะ เพราะว่าเราเห็นแจ้งรู้จริงตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสแล้ว เราเชื่อพระพุทธเจ้า ที่พึ่งของเราสิ่งเดียวที่ทำให้เราออกจากความทุกข์ในใจของเราได้คือยึดถือพระพุทธเจ้าเป็นครูบาอาจารย์เป็นที่พึ่งของเราตลอดชีวิต เราถือสิ่งนี้แล้วลงนะเราค่อยๆทำของเราไปค่อยๆรู้แจ้งเห็นจริงของเราไปทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยขึ้นมาวันหนึ่งสิ่งที่เราเคยชอบเคยไม่ชอบมันก็ไม่มีผลอะไรกับใจเราแล้ว เราก็เดินออกห่างได้อย่างสบายใจไม่ได้ออกห่างเพราะความเกลียดสิ่งที่เราไม่ชอบเรายังเห็นสิ่งที่ชอบมีอยู่ มันจะไม่เป็นอย่างนั้น นั้นเวลาปฏิบัติในภาษานักปฏิบัติเขาว่า คุณจะต้องปฏิบัติจนถึงไม่มีนิฏฐารมณ์กับอนิฏฐารมณ์ จึงจะถือว่าคนมีความสุขได้จริง ถ้าอารมณ์ทั้งสองอย่างมันยังมีในใจของคุณยังมีอิทธิพลต่อใจของคุณอยู่คุณก็ต้องตกเป็นทาสของอำนาจกิเลสตัณหา เพราะเมื่อใดที่คุณชอบใจ คุณก็ห้ามความชอบใจของคุณไม่ได้ เมื่อไรคุณไม่ชอบใจคุณก็เกิดปฏิฆะ นั้นกามราคะกับปฏิฆะ มันเป็นเสี้ยนหนามของความสุขที่ไม่เกิดขึ้นแน่นอนเพราะมันคือทำลายความดีของเธอ ถูกไหมล่ะสองข้อนี้คือนิวรณ์แล้ว และเป็นหัวหน้าของนิวรณ์ถึงจะซ้ำไปว่าเธอผ่านสองข้อนี้ไม่ได้ ข้ออื่นเห็นที่จะยาก เพราะสองข้อนี้หยาบที่สุดแล้วนะ มันไม่ใช่สิ่งที่แตะต้องได้ง่ายนะ ในข้ออื่นๆเอาง่วงเหงาหานอนมันแตะต้องได้ยากเพราะว่ามันจะเกิดเมื่อไหร่ก็ได้ไม่เกิดก็ได้มันยากไอ้ฟุ้งซ่านมันก็เป็นสิ่งที่เราจับมันยาก ถูกไหมน้องนะวิจิกิจฉาเราก็มีปัญญาไม่พอแล้วก็ลังเลสงสัยเรื่อยไปมันยังจับยากแต่ไอ้กามราคะกับปฏิฆะเป็นของที่มันเกิดกับเราเป็นปกติเราจับแตะต้องมันง่าย แต่เรายังหยุดมันไม่ได้เลย และหยุดสองข้อนี้ไม่ได้ความดีของเธอจะคืบหน้าไปได้อย่างไรความสงบเกิดได้ไหมไม่เกิดเมื่อสงบไม่เกิด ความรู้ความคิดในสิ่งที่ผู้รู้ท่านพูดไว้เราก็คิดตามไม่ออก จบกันไป เราก็ยังกลับมาสารวนอยู่กับความคิดที่ไม่ตรงต่อความเป็นจริงเรื่อยไป อย่างนี้นะนั้น สิ่งเดียวที่เราทุกคนเป็นอยู่อย่างที่ฉันพูดเสมอๆว่าเรามีสิ่งนี้มานานแล้ว อารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นความชั่วเนี่ยนะ ความรู้ว่าสิ่งที่เกิดนี่ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับมันมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรามันเกิดดับของมันเป็นธรรมดาในสิ่งที่มันมีอยู่ภายนอกแล้วมันก็อยู่ของเราภายในเพราะอาศัยจิตมีสภาพจำ แล้วเมื่อจำแล้วอารมณ์ ในเรื่องของความชอบใจมันก็ต้องเกิดมีเป็นกามราคะในเรื่องของความไม่ชอบใจก็ต้องเกิดมีเป็นอารมณ์ปฏิฆะ มันต้องมีอยู่แน่ๆอยู่แล้วในจิตของเราถูกไหมล่ะแต่สองอารมณ์นี้ก็กินใจทำให้พระอรหันต์ผู้รู้แจ้งเห็นจริงว่ามันไม่อะไรมีอะไรเลยมันเป็นความว่างเปล่า ธรรมเหล่านี้เกิดดับเป็นอนัตตาไม่มีอะไรตั้งแต่ข้างนอกมาอยู่ข้างในมันก็เป็นอนัตตาไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราอยู่ดี นั้นเราจึงบอกว่า ไม่ว่าใครในโลกมนุษย์ใบนี้ ที่จะอยู่เหนืออำนาจทั้งสามประการได้เนี่ย ถ้าเธอไม่พึ่งพระพุทธเจ้าเธอไม่มีสิทธิ์อยู่เหนือมันก็แล้วกัน เธอคนเดียวทำไม่ได้ เธอไม่มีความรู้อะไรที่จะสามารถเดินออกจากมันได้ ต่อให้เธอจะเก่งฌานสมาบัติ ได้อภิญญาสมาบัติทรงสมาบัติ8เก่งเดี๋ยวเธอก็กลับมาเหมือนเดิม เพราะแค่สมาธิแค่กดเอาไว้เฉยๆคนที่ฉลาดแล้วคือคนต้องรู้ว่าที่พึ่งที่ทำให้เรารอดออกจากนี้ไปได้คือผู้ที่พ้นแล้วเท่านั้น ถ้าเราพึ่งคนไม่พ้นเราไม่มีวันพ้นแน่นอน ใช่ไหมล่ะ ถ้าเธอเชื่อว่าพระพุทธเจ้าพ้น พระอริยสาวกทั้งหลายท่านพ้นได้ตั้งแต่พระโสดาบันท่านก็เริ่มพ้นแล้ว เราเดินทางนี้ดีกว่า จะเสียเวลาสักหน่อยก็ดีกว่าเราจมกับเวลาเดิมๆเพราะเรากำลังอยู่กับมันทุกวันเนี่ย มันกำลังคืบคลานสร้างทุกข์ให้กับเราตลอดเวลาได้เสมอ เราจะทำลายมันออกลงไปไม่มีทางที่จะเป็นไปได้เพราะเราคิดเองได้เลย เราต้องคิดตามพระพุทธเจ้า นั้นคนที่ถึงครูบาอาจารย์คือนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นครูบาอาจารย์ของท่านทั้งหลายท่านจึงไม่ทิ้งพระพุทธเจ้าแม้ชั่วขณะจิตเดียวเวลาเดียว เราเป็นผู้ฝึกเนี่ยหรือผู้ศึกษาอยู่ยังเป็นเสขบุคคล เธอต้องยึดถือครูบาอาจารย์ไว้หมดหัวใจตลอดทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออกทำอะไรอย่าลืมพระพุทธเจ้า อย่าลืมสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนเธอ เพราะมีสิ่งเป็นสิ่งเดียวเท่านั้นที่เธอสามารถพอที่จะอยู่เหนืออำนาจความชั่วที่มันคาอยู่ในจิตของเธอเพราะจิตมันมีสภาพจำนะ แล้วมันก็จำอารมณ์พวกนี้ยังอยู่ในใจของเธออย่างเต็มหัวใจเลยนะ ไม่มีทางเอาออกไปได้ด้วยวิธีอื่นนะ จะเปลี่ยนสัญญาใหม่เอาอย่างอื่นมาทดแทนเธอต้องใช้เวลาอยู่ห่างโลกนี้ไปนับเป็นหลายๆแสนอสงไขยกัป เธอจะรู้สึกว่าเธอเนี่ยเหมือนไม่รู้สึกไม่รู้จักอะไรเลย ไม่รู้จักสีสันวรรณะไม่รู้จักกามราคะไม่รู้จักสิ่งที่กระทบใจเธอ เธอถึงจะห่างมันไปได้แต่นั่นก็ไม่ได้หมายว่าเธอเป็นอย่างนั้นเธอจะเป็นสุขนะ เธอก็ยังไม่มีความสุขอยู่ดีเพราะจิตมันยังต้องการดิ้นรนหาสิ่งอื่นมาทดแทนตลอดเวลา ใช่ไหมล่ะ ก็หมายว่าเธอจะหนีปัญหา และเธอหลบอยู่ในวัด ปัญหาของเธอก็ไม่หมดเพราะว่าในวัดไม่ได้ทำลายอำนาจ กิเลสในใจของเธอได้นี่ วัดเป็นแค่สถานที่ พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายก็เป็นแค่มนุษย์เดินดินธรรมดา เราจะพ้นมันไม่พ้นมันอยู่ที่เราเคารพจริงในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์มากน้อยแค่ไหนเท่านั้นแหละ แล้วอยู่ในวัดก็ได้แล้วอยู่นอกวัดก็ได้แล้วจะเป็นอะไรก็ได้จะเป็นคนก็ได้ หรือจะเป็นหญิงก็ได้เป็นชายก็ได้จะเป็นคนมีวรรณะอะไรก็ได้ไม่จำเป็น จิตเดียวเที่ยวไปทุกคนมีสภาพเช่นเดียวกันหมดเหมือนกันทุกคนหมดเลย คนที่กล้าที่จะยอมหนีออกจากสิ่งที่เป็นทุกข์คือคนต้องเพียรพยายามมากไหมล่ะ มากเพราะการที่เรา ดิ้นรนหนีในใจเราที่จะมันเต็มไปด้วยความพยายามดึงเรากลับ ดึงเรากลับแล้วมันไม่ใช่ดึงเรากลับแบบเราคนเดียวนะมันยังมีอกุศลกรรมคอยช่วยเธอดึงกลับ ยังมีพวกผีพวกอสุรกายพวกพยามารเทพบุตรมารที่คอยดลใจให้เธอดึงใจเธอกลับ มีเยอะนะ ที่ชักชวนเธอกลับไปอยู่สภาพเดิม แล้วเธอจะต่อสู้ไหวไหมล่ะ ถ้าเราไม่มีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งแล้วก็เธอไม่มีทางหนีมันรอด กลับทุกคน ต่อให้ก่อนหน้านั้นจะแบบว่าเป็นคนดีเป็นคนมีจิตใจดูดีมีเมตตาดีมีคนมีสมาธิดีสำรวมจิตใจดี พอปล่อยพระพุทธเจ้าเท่านั้นแหละ พระธรรมพระอริยสงฆ์เท่านั้นกลับมาเป็นอย่างเดิม จะทุกคนใกล้ตัวของเธอเพราะคนใกล้ตัวของเธอไม่ใช่คนเป็นพระอริยะ เขาไม่พูดเขาไม่อธิบายเขาไม่แจกแจงให้เธอเห็นทุกข์เห็นเหตุที่เธอเป็นทุกข์ขึ้นมาให้ใจของเธอหยุดยั้งความชั่วได้แน่นอนจริงไหมล่ะเขามีแต่ยุยงส่งเสริมมีแต่ทำสิ่งนั้นสิทำอย่างนี้สิถึงจะได้มาแบบนั้นแบบนี้เธอเจอ คบคนที่เป็นไม่ใช่กัลยาณมิตรไงได้คนพาลแบบนี้แล้วคนพาลอยู่รอบตัวเธอเนี่ยมันเป็นกับทุกคนไง